<laughs> ถ้าเราจะเลิกเล่นกันแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ยินเสียงน้องแบมเลยอ่ะ
ป่าลึกลับบทนะคะ จริง ยังไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย ได้ยินแค่เมื่อกี้แค่นิดเดียวเท่านั้น สิบโอ้โหเฮียอยากได้สักสิบกว่า เพลงกูพอว่าเกียรติ
ไม่
ก็ไม่หรอก
เฮ้ยกูว่าเพราะนะเว้ยมึงฟังดีๆ มึงต้องเปิดใจฟัง เปิดใจ
แม่เคลื่อนยืนดูดมันอยู่ข้างหลังอะ
มามา
เอ้า
ต้องหานี่ฮะ โคดเฟส
เอ้ยกูอุตส่าห์ใช้
ไอ้บอล
กูก็งง
กล่องเครื่องมือ
กูก็งงว่าทำไมมันติดปอดกำบังอะ
โอ้ดูดิกูอุตส่าห์ทำไว้โอ้โห ยังไงปั่นไฟแบบเร็วๆ ปั่นไฟแบบรวดเร็ว ปั่นไฟแบบรวดเร็วปั่นไฟแบบรวดเร็ว
แม่งเอาเสาขาวมาด้วยไอ้เหี้ย
ไฟแบบรวดเร็วปั่นไฟแบบรวด จบละความรวดเร็วของกูไอ้เหี้ย ทำไมมึงล้มเร็วอย่างวะเขินฮัก
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยจู่ๆกูก็ติดปอดกำบังแล้วกูก็โดนตีทีเดียว
มันโดนดูด
โอ้จบเลยชีวิต
โดนโคดเฟสดูดมา
ชีวิตของผม อ้าวกดเฟซอะตอนนั้น
ไอ้ไม่รู้กูว่านั่งปั่นอยู่ตอนนั้น
ตาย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 
I wouldn't hang around here too long.
ทำไมจ้าเอกกูไม่เห็นออร่าใครเลยไวะไอ้สัส Fuck
ไม่มี บิดเบือนนะ
that shit ไม่มีฆาตกรมันไม่มี เจนี่มั่วละ
กวนวันแบบ วิ่งไปแล้วเจอฆาตกรทาง
เออนี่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 เกียรติเกียรติระวังระวังมันแอบมันดูอยู่เกียรติ
ไหนวะ
หลังตามหลังมึงมาติดติด ตามหลังมึงมามึงมองหลังไว้ดีๆแล้วกันนี่เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นแวบๆอยู่ กูเห็นอยู่เฮ้ยใครหิวกันอยู่ตรงเนี้ย
มึงไม่เห็นจริงเหรอ ถ้าอยู่นี่ตั้งสี่คน
เฮ้ยมันมาตรงนี้นะเว้ย <laughs> มาทีเดียวได้แปดเก้าคน น่าเรียบร้อย
เฮ้ย
มา
เกียรติ
เห็น
ละกู
โดน
ตัวขาวๆอะไรตรงนั้นวะ
<laughs> วาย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 
เรียบเลย
เรียบร้อย บัตรบรรยานดีกว่า ผมบอกแล้วนะครับว่ามันอาเก็ตน่ากลัวเหลือเกินตัวนี้
ทำมันดูดไกลยังวะกูหันไปมองแล้วมันต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอวะมันต้องดูดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ
มันต้องเจอตัว
ไอ้ก็บอกเข้าใจคือกัน
กูสับเอาไฟฉายส่องหน้ามันเลยนะเว้ยแม่งดูดติดเลย
เอาเกมบอกเข้าใจคือกัน
ไอ้เหี้ยแม่งโดดกูอยู่ไอ้สัส
เจ็ดอีกแล้ว ตึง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  ตึงตึงตึง
โอ้กูโดนละ
ตึงตึงตึง ตึงตึงเฮียแล้วมันคือตรงนั้นแม่งเป็นเสาขาวแบบประเด็นอะ แขวนทีเครื่องก็ระเบิดยับยุยี่อีสปอร์ตอะ ปั๊บ ไม่โดนอีกเหรอถามจริง
อย่างไวเลย
ผมถามจริงๆ ผมถามจริง ไอ้เหี้ยกูต้องกดรออีกกี่วิวะ
โอ้โหตีโอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โห
อะไรปิ้งเหรอ
ไอ้ช้าง มันมันกูหมุนแล้วเว้ยแล้วมันมันง้างค้างเลยเว้ยมันง้างค้างแล้วหันหน้าพร้อมกูอะหันหน้ายาวๆเลยอะ
อ๋อ โอเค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  กูรู้เลยว่าขั้นตอนนี้ตอนตอนนี้เขาชัก
ไอ้เหี้ยคือแบบเป็นคนปกติคือแบบเขาเขาตีสั้นไงไอ้เหี้ยนี่เสือกกดค้างยาวอะ
ไอ้มันเชิงมันหนาเชิงมันหนามึงอย่าไปหลงเชิงให้กับมัน อย่าไปหลงเชิงให้กับมัน
มันโดดแป๊บเดียวเองวะไอ้เหี้ย
อ่าแล้วตอนนี้มันโดดใครอยู่ครับผม คุณคิดว่าตอนนี้เขาโดดใครอยู่
ล่าสุดอยู่ข้างยาน
อ่าก็เป็นกูสินะนี่ไงนี่ไงเป็นกูสินะ ก็เป็นกูสินะก็เป็นกูสินะ
นี่กูมองเห็นกูมองเห็นมาแล้วมันไม่ไม่แคนเซิลนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไปละจูไปละจูไปละจู
สถานที่ที่แม่งไกลได้ไอ้เหี้ยกว้างไกลเหลือเกิน
แม่งอยู่แถวกูอยู่กับกูอยู่กับกู อยู่กับกูเด้อ มันอยู่กับกูเด้อ มันอยู่กับกูเด้อ อ่าเรียบร้อย
ก็มันโดดไวเกิน
เรียบร้อยโรงเรียนจีน โรงเรียนจีน โรงเรียนเจ๊กโรงเรียนหน่อโรงเรียนซาโรงเรียนซาติ ยาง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  อ่ะนะ ยางยางยาง อันแน่ กูบอกเลยว่ามันตีว่าวเป็นสิบรอบอะ
มึงเล่นอยู่ไหนเนี่ย
อันแน่ ปึ๊บอันแน่ โอ้โหตอนนี้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ แต่แบบคือปอดกำบังมันติดนานไง มันติดนานไปกูเล่นอยู่บนยานกูเล่นอยู่บนยานกูเล่นอยู่บนยาน
โอ้นาน
ไอ้เหี้ยกูตาย ตาย กูลาก่อน กูลาก่อน กูลาก่อนลาบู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  กูว่ากูอยู่ให้สุดๆละ
ถ้ามึงโดดลงมาเนี่ยกูส่องไฟให้ได้แล้วนะ
อ่ะไม่รู้วะ ไม่คิดว่ามึงอยู่ตรงนั้น ตึ๊กตึ๊กระวังเครื่องระเบิด
โอ้ กูบอกตอนมันระเบิดไปแล้ว
มันมีเสาขาวมึงต้องระวังเวลาตอนแขวนอะ
เตรียมไปหามึงละ
ตึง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  ตึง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  เพลงนี้จะติดอยู่ในหูกูไปอีกนานกูบอกเลย มันจะฝังอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ มันจะฝังอยู่ในความทรงจำกูเล่นกีตาร์ต่อ
นะ มีแอบลงแอบดูด้วย
กูเล่นกีตาร์ต่อ เล่นกีตาร์ต่อ ให้แบมฟัง เพราะไม่บังคับแบบ
ไปแล้วนะไปแล้วนะไป
ถึงจะไม่ได้ยินก็เหอะ
ขึ้นยานไปแล้วนะขึ้นยานไปแล้วนะ
โอเค
เอ้า
เอา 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 เอา
Don't worry.
เอา
It will all be over soon.
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
นั่นน่ะสิ
มันเปิดตู้เหรอ
ไม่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 ไอแบมไม่เห็นออร่าหรอวะ มันดึงหลังไอแบมแบบแบมมันปั่นไฟอยู่ วาย วาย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 เอ้ยสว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 ย
ใครปั่นใครปั่นเครื่องเสร็จแล้ววิ่งไปช่วยไอ้แบมเหมือนกันรู้สึกเหมือนมันจะตามหลังมา
ไปอยู่ไปอยู่
กูก็มากูก็มาเหมือนกัน กูก็มาซอยคือกัน กูก็มาซอยคือกัน ไอแบมมันไม่เห็นหรือไงวะไม่อะ ไอ้เหี้ยแม่งเดินขึ้นมาแบบแม่งปั่นไปยาวเลย
เออกูก็เห็นมันเดินขึ้นมา
งง ขออนุญาตงงแป๊บ
หายแล้วนะหายแล้วนะ
อืม ขึ้นมาบนยานขึ้นมาบนยาน ไปละจู ไปละจูไปละจูไปละจู ขออยู่ด้วยคนขออยู่ด้วยคน
เนี่ยต้องปั่นปั่นฝั่งมึง
คอยขออยู่ด้วยคนคอยบัทันบัทันบัทัน บัทันบัทันบัทัน
โอ้โห
มันมีแขวนบลูทูธมันมีแขวนบลูทูธ
โหโหโหอยู่ครับ
อ่ะมึงลากไปที่อื่นเลยมึงลากไปที่อื่นเลยมึงลากไปที่อื่นเลย แขนหักไปช่วยดิ
ใช่
เอาหน่อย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 
กูกำลัง กูกำลังจะวิ่งมาปั่นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหมือนมันจะกลับว่ะเฮ้ยกลับกลับ
มันไม่เอามันไม่
กลับมา
กลับกลับกลับ
เอานะมันไม่เอานะ
กลับมากลับมา
เฮ้ยมาเครื่องเสร็จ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  ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เครื่องเสร็จที่อะไรสัตว์
เอ้ากลับไปอีกแล้วเหรอ
นะ
มาแล้ว
เอ้าเมื่อกี้แม่งแบบ
ปาไม่เฮียวกูหน่อยดิ
ท่าทาง อยู่ไหน
ตามเอาเอาไอ้แบ
อยู่เครื่องเสร็จ
อยู่ใส
มอะเอาไอ้แบมคนเดียวเลย
อยู่ใส อยู่ใส
อยู่เครื่องเสร็จ
ไหนวะโอ้โหดูดิ แอบไอ้เหี้ยนี่ชอบแอบเดี๋ยวก็ไม่ช่วยละ เอาสุดว่ะ
เอาแต่แบมอะ
แม่งไล่สุดเลยลาต่อไปก็เป็นมึงนะบอกเลย ลาต่อไปก็เป็นมึงอะน้อง ปั๊บ อีเครื่องอยู่ฝั่งนู้นเลยปะ
ใช่อีกสองเครื่องอยู่ฝั่งนู้น
มีมีอีกฝั่งอีกฝั่งของยานเลย
แม่มันอยู่ตรงกลางตรงกลางยานมีอันนึง
กลางและอีกฝั่งของยานก็มีเครื่องหนึง
เออขนาดปั่นเครื่องนั้นไปนั่นแหละ แยกกันปั่นแยกกันปั่นครับผม
เอานี่มึงเหรอที่ยืนดีดกีตาร์เนี่ย
ใช่ใช่ขนาดไปหามึงไปหามึงระวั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 ง
เฮ้ยมันมองกูอยู่
ใช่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  กูเห็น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 
กูเห็นเป็นหน้าเลยโอ้ว่าไงจ๊ะ
ขอมากูมาปั่นข้างบนกูมาปั่นข้างบน
แม่งยืนมองเลยอะ
โซนครับโซนปึ๊บปั๊บ
เผื่อ
ต้องดูดีๆต้องดูดีๆเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี้แม่งมา หลุดยังหลุดแล้วบอกหลุดแล้วบอก
ไม่หลุดอะอยู่หลังกู
โอเคโอเคโอเค แยกกันปั่นครับกระจายความเสี่ยง
ว่ายว่ายว่าย
ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ไล่มึงแล้วก็บอกนะ
ไล่กูอยู่
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยแม่งกด skill check โดนก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลย กูได้สักยี่สิบอย่างเงี้ย กูได้สักยี่สิบ
แล้วไง
เพิ่มสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยืนมองกูจนได้อะอะไร
สัตว์เลยกดอันนี้ก็เร็วไปเหรอ
<laughs>
อ่าเรียบร้อยโดนดึงหลัง
ยังไงก็โดน ยังไงก็โดนเฮ้ยทำไมกูลอยอยู่บนฟ้าวะอะไรนะ ตัวกูลอยอยู่บนฟ้า
<laughs> ผักอะเปล่า เกมดีเกมดีเกมดี
<laughs> ตัวกูลอยอยู่บนฟ้าไอ้เหี้ย
เกมดีเกมดีเกมดี เกมดีเกมดีเกมดี
มันไม่ได้แอบเลยนะเว้ยเลยมันมองมันยืนมองเลย
เกมดีเกม เกมดีเกมดีเกมดี
มันยืนมองมันก็ดูได้วะ
ไม่รู้ ที่เรารู้มาเอาเครื่องนี้ดีกว่า มาเครื่องนี้ดีกว่าไปแล้วจ้า ไปแล้วจู้
เปิ้ลอะไรมาวะเนี่ย
ไปแล้วจู้ เอาไปแล้วจ้า
มันแจ้งกูน้อยอยู่
อันนี้คือวิชาลับที่เราจะรอด
ไอ้แบมมันก็เอาแมวมานะ
วิชาลับที่เราจะรอด <laughs> ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่ในตู้อะแต่ทำไมกูแต่ Rachan แต่แต่สัญลักษณ์ข้างมันบอกว่ามึงปั่นอยู่นะ
เหรอ เกมมึงบักแล้วเกมมันน่าจะไปมันน่าจะไปอีกประตูนึงนะ
เออของกูอะของจอกู
ระวังนะจ๊ะ กูเปิดประตูเครื่องเสร็จ
มันมองหลังมึงอยู่หรือเปล่า
โอเค
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เสร็จแล้วกันเนี่ยนะ
ไม่รู้ให้เปิดเลยไหม
เปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้เปิดได้เปิดเลย
โอเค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  แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่งใจให้นิดนิดดูเธอช่างช่วยเมย
เปลี่ยน ซ้าย
just kidding
มันสเตลอยู่หรือเปล่า
อ๋อไอ้เหี้ยอยู่นี่ไงไอ้สัตว์ อยู่นี่ไงไอ้สัตว์เอออยู่นี่ไงไอ้สัตว์เออ
<laughs>
ออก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  กูออก กูก็ว่าอยู่เอ้ย
อยู่ไหนนั่งนองอยู่อะ
กูก็ว่าไอ้เหี้ยอะไรวะหินเหรอไอ้เหี้ยเอาไม่ใช่หัวกดปีนไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว คือเกือบจะเข้าตู้แล้วเมื่อกี้